รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์สมายเติมความสุขทุกครอบครัว สบู่ไบรท์สตาร์ระเบิดผิวคล้ำใช้ประจำขาวใสด้วยสบู่ไบรท์สตาร์
อุ้ยเหนื่อยแม่จ๋าพ่อกลับมาแล้วจ้า
จ้า เป็นไงเหนื่อยไหม
หิวจังเลยค่ะ
โอ้
หิวหรือเปล่า
หิว
นี่แม่หงุดหงิดจริงๆโอ้โหวันนี้รถติดมากเลยอะ
เหรอ
ติดจนพ่อหิวไม่รู้จะทำไงจนพ่อเนี่ยจะแทะพวงมาลัยแล้วอะ
พ่อแทนไม่ได้
ทำไมอะ
เดี๋ยวฟันพ่อหลุดฟันไม่ค่อยดีแล้ว
ใช่เพราะพ่อไม่ใช่ปลวกด้วย แม่โอ้โห
อะไรจะไปแทะทำไมเราแม่ทำกับข้าวไว้เรียบร้อยแล้ว
วันนี้มีอะไรกินนะคะแม่
มีหมูหัน
ว้าว
เป็ดปักกิ่ง
อุ้ยสุดยอดอะ
แล้วก็กุ้งมังกรผัดพริกไทยดำ
โอ้โหอาหารภัตตาคารจะชัดเดี๋ยวหนูไปช่วยยกแม่ไป
ไม่ต้องยกแม่จัดไว้เรียบร้อยไปเลยมาเลย
จริงไหมไปไปแล้วลูกไปโอ้แหม
โอ้ยบ้า
มาเลยเอานั่งเลยนี่หมูหันเป็ดปักกิ่งกุ้งมังกรผัดพริกไทยดำเตรียมพร้อมเรียบร้อย
ทำไม เมนูเด็ด อะไรบ้างครับแม่ โอ้โหเดี๋ยวก่อนแม่นี่แต่ละชื่อนี่ไม่เหมือนอย่างที่แม่บอกเลยอะ
ไม่เหมือนตรงไหน
ไอ้นี่หมูปิ้งไหนบอกหมูหันหมูหันตรงไหน
หมูหันจะให้หันทางไหน
หันซ้ายได้เหรอ
หันซ้าย
หันขวา
หันขวา
กับหลังหัน
ได้หมด
แม่
สุดยอด
อะไร
นี่มันไม่ใช่หมูหันแล้วนี่มันหมูหมุนแล้วเนี่ยหมุนจานไปหมุนจานมาเนี่ย
บ้านแม่เรียกหัน
หันเหรอ
หัน
เมื่อกี้แม่บอกเป็ดปักกิ่งไอเนี่ยเป็ดพะโล้
คิดดีๆเอากิ่งอะไรกิ่งลำไยหรือกิ่งมะขาม
เอากิ่งลำไย
ลำไยได้เลย ชัดไหมว่าลำไย เป็ดปักกิ่ง
เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยกินมาก่อนเลยเป็ดปักกิ่งลำไย
เป็ดไม่เท่าไหร่แต่กุ้งมังกรผัดพริกไทยดำหนูล่ะ
ก็นี่ไงกุ้งมังกรแคระ
มีกุ้งมังกรแคระ
คนแคระมีไหม
มี
ม้าแคระ
มี
กุ้งแคระผิดตรงไหน
โอ้แม่นี่
หลังนะ
สรรหาเมนูมาจริงๆเลย
มันเขาเรียกว่า create
อ่ะพ่อหมูหันนะ
แม่ อยากกินเป็ดหันนะเป็ดหัน
หันหาพ่อเลยนะ
หัน
จ๊ะเอ๋
กาบกาบกาบโอ้แล้วถ้าเกิดพ่ออยากจะกินเป็ดร่อนนะ
เป็ดนี่เป็ด อันนี้ร่อน
โอ้โหสุดยอดสรรหา แม่นั่งเถอะแม่
ฮะ
กินกับพ่อ
ไม่เอากุ้งมังกรล่อนอีกเหรอ
ไม่เอา
ไม่เอาแล้วเหรอ
นี่เอาแค่เป็ดนี่ก็พอละ
โอเค
ขอกินหมูหันก่อนเลย เอาแล้วนี่ตานนท์ยังไม่มาอีกเหรอแม่
ยังเลยแต่ว่าเดี๋ยวก็คงมาแล้วล่ะเนี่ยเย็นละ
กลับมาแล้วครับ
จากไหนเนี่ยเป็ด
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีลูก
มาก็ดีแล้วมากินข้าวเลย
นั่งเลยนั่งเลย
ไม่กินหรอครับวันนี้
แอบไปกินกับสาวมาแล้วสิท่า
โอ้แอบไปกินได้ดีดิพี่
เอ้าเป็นไรปกติพูดถึงสาวนี่ทำหน้าละลื่นตลอดเลยวันนี้ทำหน้าเป็นหมาหงอยเชียว
จะไปละลื่นลงที่ไหนอ่ะก็วันเนี้ยที่โรงเรียนเนี่ยเขามีจัด popular ครับคือแบบว่าหนุ่มคนไหนป๊อปสุดก็จะได้รับสติกเกอร์จากสาวๆเยอะสุดอะไรเงี้ย
เฮ้ยงั้นสติกเกอร์ลูกแม่ก็ต้องเยอะสุดนะสิเอาไปซ่อนไหนเนี่ยเอาไปซ่อนไหน
แม่เยอะที่ไหนกันนะ
แล้วใครได้เยอะสุดอ่ะ
ไอเด็กใหม่อ่ะไม่รู้จะเห่ออะไรนักหนาแค่หน้าตาดีจมูกโด่งผมดกหน้าตาตีขาวเหมือนพระเอกเกาหลีแค่เนี้ยก็ยกสติกเกอร์ไปให้มันหมด
โอ้โหที่พูดมามันดีทุกอย่างเลยนะ แล้วตกลงแกไม่ได้เลยใช่ไหมตานนท์
ก็ได้มา3ดวงเนี่ยครับ
นั่นไงว่าแล้วว่าต้องมีคนเห็นความหล่อของลูกเรา
ก็ยังดีนะตานนท์ที่แกได้มา3ดวง เฮ้ยพ่ออยากจะรู้ สาวคนไหนให้แกว่า3ดวงเนี่ย
คนแรกก็ป้าพานลง ดวงที่2ก็แม่ค้าขายน้ำ แต่ดวงที่3ผมภูมิใจมากเลยนะ
โอ้ยน้องๆที่ไหนอะ
นายยามหน้าโรงเรียน ขำอะไรกันนะพ่อโอ้โห
ไม่ก็ยังดีที่แกได้3ดวงดีกว่าไม่ได้เลย
ขอตัวนะครับ
จะรีบไปไหนอะ
ไปหานายยาม
เฮ้ยจะไปหาเขาทำไม
ยามจ๋า
ผู้ชายผู้หญิง
เหมือนจำได้คุ้นๆเหมือนจะเป็นผู้ชายนะแม่
ผู้ชาย ตกลงลูกเรานี่มันเป็นสเปคของคนแก่ชายเหรอ
จะชอบกระบองยามเหรอเป็นไปไม่ได้หรอก
พ่อพูดอะไรอ่ะ
โอ้ยพี่การ ออลลี่มาทีไรนี่ใช้ตลอดเลยนะคะ
ถ้าพี่ไม่ใช้ออลลี่แล้วพี่จะไปใช้ใครล่ะคะ เห็นไหมพี่กาเขายังจัดของอยู่เลย
นี่แกจะร้องไห้ไปถึงไหนเนี่ย
ร้องไห้ถึงร้านนี้แหละครับ
เฮ้ย เอ้ยนนท์ เป็นไรวะเนี่ยฮะมาถึงก็ร้องเอาร้องเอาเนี่ยฮะ
แต่แม่ผมร้องได้ไงครับ หน้าตาผมดีอย่างเงี้ยแต่ไม่มีใครสนใจผมเลยอ่ะไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าผมเนี่ยจะมาถึงจุดนี้ได้
นึกว่าเรื่องอะไรก็แค่ไม่มีสาวมาสนใจ
โอ้มันไม่ใช่เรื่องแค่นั้นนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นมือวางอันดับหนึ่งของโรงเรียนเลยเรื่องผู้หญิงเนี่ยแต่ตอนนี้ผมตกชั้นไปแล้วอ่ะ
ไหนดูซิหน้าเป็นไงบ้างอ่ะ
เฮ้ยจะทำอะไรเนี่ย
ก็จะดูหน้าไง
หน้าผมเป็นอะไรครับพี่
นี่น้องนนท์หน้าแบบนี้ใครเขาจะไปชอบคะ
แต่หน้าเข้มๆอย่างนี้มันก็มีเสน่ห์ไม่ใช่เหรอครับ
นี่มันก็เข้มเกินไปค่ะดูแค่เหมือนคนไปทำนาค่ะ
พี่การครับแต่ผมว่าผู้ชายเนี่ยเขาต้องเข้มๆไว้ก่อนนะครับจะดี
อันนี้เขาไม่เรียกว่าเข้มแล้วค่ะเขาเรียกว่าหน้าหมองคล้ำค่ะเนี่ยสาวๆเนี่ยเขาไม่ชอบหรอกนะคะสาวๆเขาจะชอบแบบหน้าใสๆอะค่ะ
เอ้าพี่การในพี่บอกว่าหน้าเข้มๆแล้วสาวๆจะชอบไงผมนี่ลงทุนไปเล่นกีฬากลางแดดทุกวันเพราะคำพูดพี่เลยนะเนี่ย
มันก็ใช่แต่ตอนนี้พี่รู้แล้ว หน้ามันเกินเข้มไปหน่อยวะ
ผมจะทำไงดีอะถึงหน้าใสมันคนอื่นเขาว่า
นี่น้องนนท์ไม่ต้องคิดมากเดี๋ยวพี่ออลลี่นะจะพาไปทำ baby face จะได้หน้าเด้งเหมือนตูดเด็กเลยนะคะ
ดีครับดีครับแต่เอาแค่หน้าเด้งพอนะครับตูดเด็กไม่เอาครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่ออลลี่พาไปทำเลยเนาะ
เดี๋ยวไม่ต้องไปทำให้เสียเงินเสียทองขนาดนั้นหรอกนี่ของดีๆอยู่ในร้านน่ะเยอะ
อยู่ไหนครับ
อยู่ที่ฉันนี่
ผมก็มองทั้งตัวแล้วมันไม่เห็นมีอะไรดีเลยนะ
โอ๊ยไม่ใช่ตัวฉันที่ฉันนู่น
ของดี โอ้ย อุ้ยดี อุ้ยของดีจริงๆดีดีทีโอ้ย พี่หมายความว่าให้ผมกินอันนี้ไปแล้วตายแล้วเกิดใหม่ใช่ไหม
โอ๊ย ไอ้หนังบ้า โอ้ยเดี๋ยวฉันไปหยิบให้ดูแล้วกัน เฮ้ย นี่สบู่ไบสตาร์มันคือระเบิด
เฮ้ย สบู่ระเบิดเหรอ
ใช่สบู่ระเบิดระเบิดผิวคล้ำใช้ประจำหน้าขาวใส
โอ้ย เล่นแล้วสวรรค์ก็ประทานของมีค่าให้ผมโอ้ยขอบคุณมากครับพี่ผมเหมาหมด
ทั้งหมดก็เป็นเงิน
เรื่องเงินไม่ต้องคุยกันครับ เท่าไหร่ผมก็ได้
โอเค
แต่ว่า พี่การจ่ายนะครับเพราะว่าพี่การเนี่ยทำให้หน้าผมต้องเป็นอย่างนี้ ขอบคุณมากครับ
โอเคเดี๋ยวพี่จ่ายให้ เฮ้ยไอ้นนท์เล่นพี่ซะแล้วเอาอันนี้เอาเงินมา
งั้นจ่ายเงินมาค่ะคุณการขาถ้าคุณการไม่จ่าย อาจโดนพี่เล่นก็ได้
เอ้ย ออลลี่จ๊ะ
ค่ะ
เราไปหาที่เล่นที่อื่นกันดีกว่าจ้ะ
โอ๊ยเล่นอะไรคะพี่การ
เล่นเดินจ้ะ
โอ๊ยพี่การเขามีแต่เดินเล่นค่ะ
นั่นแหละไปไป
ก่อนจะไปอ่ะพาพี่ไปเล่นเดินด้วยสิคะ
ไม่เอาไม่อยากจูงหมา
พูดหน้าขย่ำคอไส้ขาด